ສະບາຍດີເນາະທຸกคนมื้อนี้มาอยู่กับช่อง SIT Channel คือเก่ามื้อนี้เฮากะมาหานไอ้ดำปุก คือเก่าพี่น้องนี่เจ้าของหาเออรอไปรอเฮ็ดย่ำไปทานะบ่แม่นเนาะทุกคน
เบิ่งเบิ่งต่อจากคลิปเบิ่งต่อจากคลิป
ไอ้อาลีเนาะ เบิ่งต่อจากคลิปของไอ้อาลีจักเด้เกรซี่เนาะถ้าว่าได้ยินเสียงรถแห้งก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อทุกคนเพราะว่าเฮาถ่ายอยู่แคมป์ท่า
Okay.
คันบ่ถ่ายอยู่แคมป์ท่าก็คือสิบ่ได้ยินเสียงรถดอก
<laughs>
เออก็แน่มันนั่นแหละ
เป็นตีนนี่เนาะ
<laughs> นี่ยำบักม่วงนี่ชุดหนึ่งสิบห้าพันสามพันเนาะชุดหนึ่งสามพัน
สามพันสามพัน
สามพันกีบนี่
มาตรฐานมา
สามารถโทรสั่งได้นี่ เบิ่งตามเบอร์นี่เลยเด้อบ่ต้องบอกนะนี่ให้อ่านเบิ่งเอง แล้วก็ Facebook นี่
อ่า
มีหลายอย่างหลายชนิดหลายแนวเนาะเราก็มีน้ำยำขายอีก แต่ว่าเราบ่ได้เอามา
ให้เฮ็ดโลโก้แล้วก่อน
เฮโลโก้แล้วก่อนเฮาก็สิมาโฆษณาอีกนะทุกคน <laughs> ไอ้นี่
บักง่ายตอนไลน์เว้ย <laughs> ไอ้น้ำไล่เห็นบ่ถือกติกาบ่ตอนเมืองข่อยบ่มีตอนเมืองนี่โอ้ยหลาย
แบบแบบแบบทุกคนอืมคักเลยอืม
แหมสงสัยวัดน้ำมันนะวัดน้ำมันบ่
มือกลองของเขาก็คือไออาลีนะทุกคน มากไปอาลีมันเนี่ย
สวัสดีทุกคนจะ <laughs> เห็นแป๊บเดียวพอแหละ
อืมแซ่บแซ่บคักเลยทุกคน สามารถมาอุดหนุนได้เนาะทุกคนไผไกลไปไกลมาในเมืองปากเซนครปากเซเฮานี่แหละเนาะหรือว่าไผมาจากไสกะสร้าง เห็นหานเราตั้งอยู่ตั้งเจริญกับแม่นหานเล่าหานเดียว แต่ว่า
หันเคลื่อนที่หันเคลื่อนที่
บางมือเราก็ขาย หานเคลื่อนที่เนาะ
อืม
เอานั่นที่ผู้ใดอยากให้โฆษณาให้กลับไปไปโฆษณาให้วะ
อ่า
ผู้ใดอยากให้ เออ
ผู้ใดอยากให้
ผู้ใดอยากให้เข้าโฆษณาให้ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะทางเฟซ SIT Channel นั่นเอง
แบบแบบอันเป็นห้านเนาะเป็นห้านตำสมหรือว่าห้านกินดื่มหยังกันแต่ว่าอยากได้น้ำยำเฮาลงขายก็
แม่น แม่น
ให้เฮาไปโฆษณาให้ได้เนาะ
โฆษณาให้พร้อมนะตอนนั้น
อ่าโฆษณาให้ของเนาะ
อืม
รับรองว่าร้านนั้นต้องขายดี
แซ่บแซ่บทุกคน
คำพ้องว่าท่านเอาน้ำยำเฮาไปขายรับรองว่าห้านจะขายดีเทน้ำเททา
เพราะว่ามันแซ่บนัวเข้มข้นคักดิ
อืม
บ่ได้เว้าได้ดิเออก็เว้า
อ่ะ
ก็เว้าอีดีแหละ
<laughs>
แบบว่าบ่ได้โม้เออเว้าง่ายๆเขาเว้าความจริงแซ่บคือแซ่บบ่แซ่บคือบ่แซ่บอันนี้แซ่บอีดีถ้าบ่แซ่บบ่กินดอก
เออ
คือว่าล่ะค่อยเว้า
อืมเจอ
ดิ
ตอนมันหลายๆเว้ย
อืม
จานหนึ่งสามพันกีบเนาะ
มา
มาตรฐานมันจานหนึ่งสามพันกีบไอ้รับเจนยังตั้งหลังอ่ะเนอะ
อืมคักคักทุกคน
หลายๆเลยอันผู้ใดอยากเบิ่งว่าหลายๆหรือบ่หลายๆไปเบิ่งในคลิปอาลีเนาะ
ช่องไออาลีจักเด็กครชีเนาะเดี๋ยวติขึ้นลิงก์
อืมบักกาปอบมึงเอ้ยกินตะแสบไปดิ
มื้อนี้สิมาใบเบิ่งใบเลขให้เด้อเนาะมื้อแรกนี่เลขออก
อืม
มื้อแรกนี่เลขสิออกสัตว์สองตาพี่น้องซื้อโลด
หอยดิ
หอยกับสองตา
หอยสองตาบ่เอาเอามันออกแมงมุมไม่แต่ไร
กับสองตา
แมงมุมมาเลยสองตาเลยหกกูเลย
แม่นบ่
<laughs>
เออแสดงว่ามึงบ่บอก
แซ่บอีหลีเนี่ย
ออกสันคันว่าออกสันมีขากับอะไรว่าออกงูอะไร
แม่ มาทุกคนวันนี้เข้ามาโฆษณาโปรโมทให้ไอ้ดำเนาะทุกคนนี่ให้เราเว้ากันเองนะว่าจังไรเดี๋ยวสิไปส่งอยู่ไสเออมีเบอร์
เออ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 
ก็ว่าไป บอกเองเลย
ต่อไปเราต้องสิไปหลายอันนั้นเนาะ
ลงตรงหน้า
หลายเมืองหลายเมืองบ่สิลงเมืองสุขุมาแน่พวกอ่าหยังเมืองอ่าหยังอีก
มึงมัน
ปทุมพร
อืมปัตุพร
แล้วก็เมืองม่วนเมืองโค้งเนาะจะได้ลงไปแถวพุ่นเนี่ย
สิบตัวเมืองในปักมันจะประสัก
มื้อนี้ขึ้นไปกระทั่งเมืองโค้งเมืองหยังอ่ะสิบตัวเมืองในแข็งนี่เนาะ โอเค เขาต้องได้ไปเบิดเนาะแล้วเอาไปรีวิวให้แต่ผู้ใดอยู่แถวไกลในเมืองนั้นพอสิลงใส่แถวตลาดโลเนาะแล้วผู้ใดอยากต้องการนะนะต้องการเอาน้ำยำไปโปรโมทหรือว่าไปไปย่ำขายแล้วเนาะเขาก็สิไปรีวิวให้พร้อมแล้วก็ให้ฮู้ว่าห้านอยู่ไสอยู่ไส
แบบว่าผู้ใด
คือว่าแซ่บอีหลีได้ทุกคนนี่ก็สิเบิดเลย
จันโบ้วะนี่แถมของแถม
อืม ขึ้นขึ้นขึ้น
เอาหน้าออกหน้าออกเออเอาหน้าออก
เออ
เอาเอาดีต่อ
ไม่ไม่ไง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บทุกคน
การไฟอยากให้ไปขีบออกจากปากให้ถือว่า
ราคาตัง <laughs> พิเศษ
โทรหาได้เนาะ พิเศษจากเป็นสมงก็ได้หรือว่าไปสัวข้าวก็ได้เนาะสัวข้าวนี่ก็บ่แพงสัวข้าวหรือว่าไปค้างคืนก็ได้
ราคาหกสิบกีบ อืม
ภาษามันบ่แม่นซื้อกี่ของงาน
อ้าวแม่นบ่
เป็นคนละอย่างอะไร
เอาแม่นบ่เออแต่ว่าไปสิจ้างเขาไปนะไปขีบบักหน้าออกจากปากนะสัวข้าวนี่แสนหาพี่น้อง
ห่างขึ้น
อ่าคือสามแสน
ค้างคืนประมาณสองแสนหาก็ได้กันเองรุดให้กันเนาะให้รุด
อืมลดลด
แต่ว่าค่าบ้านพักนี่เจ้าออกได้ล่ะ
เอามันหมกเกี่ยวกันได้นะเอ้า
เอาบ่เกี่ยวขาย
มัน
เกี่ยวกันได้กับกี่บักหน้าน่ะแปลกๆเลยจ้ะ
มันแปลกๆเนาะ แปลกๆเนาะบริการนี่แปลกๆเนาะ
พักบัว
เอ้ยอย่าแหละบ่ทายมึงหรอกทายผู้สาวพี่จะได้น้องสาวมาซื้อหยัง
เห็นไผกับน้องสาวเบิด
เอาก็น้องสาวนี่นี่
แม่นบ่
เออน้องสาวหมู่
เหลืออะไรจะคนหนึ่งไอ้ที่พร้อมเบนเข้าไป
ไอ้มีอยู่ <laughs> น้องน้องสาวกูเองน้องฮักน้องฮักตกลงมึงสิบ่พอบ่นี่
พอพอเรากินจนมันเบิดนั่นนี่
สดซะ
เพราะแหละ
สดซะ
การสดกับสดนะ
อืมอูมามิมึงมึงบ่พอปิดแต่ว่า <laughs> สิเข้าสิบนาทีเนี่ย
เดี๋ยวเบิดหมอ
ไปเห็นผู้สาวหรอกไปอยากปิดเลย
อืม
ไปอยากติดต่อนะ
อืม
เป็นผู้สาวเราไปอยากปิดเลย
อืม
ผู้สาวงามหลายทุกคนมาปิดนะเอานะทุกคนถ้าว่ามาคลิปนี้ปิดปิดง่ายๆแน่นอน
เออ
เอานะทุกคนถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปใหม่ถ้าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี
โอเค
ไป